ไปแรกว่านะคะที่จังหวัดยะลาเขามีการแถลงรวมสามฝ่ายเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็สั่งเร่งปูพรมค้นหากลุ่มผู้ก่อเหตุป่วนในพื้นที่ว่า สี่สิบ จุดค่ะ พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนนาพร้อมด้วยพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ารองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนนาพันตำรวจโทวรรณพงษ์ขชรักเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้รวมแถลงผลการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งแม่ทัพภาคที่สี่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกอรมนส่วนนาได้มีการบังคับใช้กฎหมายเน้นย้ำทุกหน่วยปฏิบัติตามหลักของกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนใช้มาตรการจากเบาไปหานักโดยมีการสนธิกำลังสามฝ่ายรวมไปถึงการเชิญผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำศาสนาเข้ามามีส่วนรวมซึ่งจากการบังคับใช้กฎหมายที่ผ่านมาเขาไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียแต่ว่าต้องการอยากจะเห็นความร่วมมือเพื่อจะให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายค่ะ
ด้านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กล่าวนะคะว่าการช่วยเหลือเยียวยาเนี่ยต้องการช่วยเหลือให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขเหมาะสมตามสภาพไม่ทอดทิ้งผู้ที่สูญเสียและก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกกรณีซึ่งการชดเชยและก็เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบนะคะก็เป็นหัวใจสำคัญที่จะลดความความขับข้องใจส่วนสำหรับผู้กระทำความผิดและก็ตกเป็นผู้ต้องขังในคดีความมั่นคงนะคะต้องเร่งสร้างความเข้าใจเปลี่ยนโลกทัศน์ใหม่ในการอยู่ร่วมกันอย่างเสมอภาคค่ะ
ด้าน
ได้
พลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ระบุนะคะว่าแนวทางการสืบสวนสอบสวนทุกคดีได้ให้ความสำคัญทางแมทค่ะโดยพยายามที่จะเอาผู้กระทำความผิดเนี่ยมาลงโทษให้ได้แต่ว่าต้องใช้เวลานะคะเพราะว่าต้องดำเนินการภายใต้กรอบระเบียบกฎหมายแล้วก็เชื่อว่าขบวนการยุติธรรมเนี่ยจะยุติธรรมแล้วก็จะแก้ไขปัญหาได้ในอนาคตแต่ว่าเป็นเพื่อก็ตามนะคะต้องรอการตรวจพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยืนยันนะคะว่าจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็เชื่อว่าผู้กระทำผิดเนี่ยจะต้องได้รับการดำเนินทางคดีเนี่ยอย่างถึงที่สุดนั่นเองค่ะนี่เป็นความคืบหน้าในการแถลงรวมกันสร้างฝ่ายนะคะในการที่จะบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้เขาก็เอาจริงเอาจังแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยทางสอบตก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีกระบวนการในเรื่องของการเยียวยาฟื้นฟูแล้วก็รับมากระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้กลับมาคึกคักดังเดิมนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ